สวัสดีจ้ามื้อนี้สิมากินข้าวทงตำบักหุ่งคือเก่าจ้าตำบักหุ่งพริกแห้ง
นี่หมอว่าอั่นเพิ่นจ้อยคือก้อยโรงงานกับขาวคือกันแล้วซั่น
มันครก
เกิดขึ้นมา
เออหลอกแกแลคือกันล่ะก็มีสีโซ
โอ้ย
เป็นตาเผ็ดบ่บ่เป็นตาเผ็ดเอาใส่
โซ
มันบ่ไปถือไว้คือยังพวกพวกญี่ปุ่นถือมาที่ที่ใช่อยู่
ใส่เครื่อง
ที่นี่มาฮอดก็บ่เอาอิหยังมาให้ยืนอย่างเดียวโตก็บ่มีเสื้อก็บ่มี
มะนาว
เอามาหลายคนของโตก็ละเหลือคน
อิหยัง
ผู้ใดก็สิไปใส่มาใส่ก็
บ่อย่าหมอเนาะสิมาอันนี้ อันนี้ข้าวซอย
มากับไผมีก็บ่อยู่
ก็บ่ว่าก็มายามมื้อเช้าหั้นเด้แล้วก็มาท่าอยู่นี่
แม่สุวรรณก็ถามหาเต้าหู้อีปู
เออน้ำปลา
โอ้ย บอกเราหลายหลายบอกเรามารถ
อืมหลาย
ก็บ่ได้ว่าหลายแหละแต่ว่าจักกูบ่เห็นก็ว่าซั่นแหล้วเนาะก็บ่เห็นแหม่ เห็นแต่คนเก่าเหี่ยว
ท่านได้เห็นหน้ายายไหม
อยู่หม้องใด
ผงนัว
ก็
ปีกายนี่ก็ยังนี่ซั่นเด้
บอกจะใช่คนจะสั่งล็อกทางบวกนี่
โอ้ย
บวกให้นี่แหละ
ไปเดี๋ยวนี้มีบ่
มันให้เล็กมันก็สิบ่มีบ่จัง
เอาตัวมานั่งที่
โอ้หญ้าก็ได้
ตัวมาผู้จำเบิดเด้อสีเบิดสีไปนะสีนี้เป็นคนออกบอกว่าเอาเสียงมานำให้มันแน่ซั่นน่ะนอนรับตาจักบาทแน่ซั่น
ทำไมต้องไป
เฮ็ดให้มันเฮ็ดได้เฮ็ดแล้วมันปวดมันมันมันจะต้องก้มโดน
โคกก็บ่อยู่ซื่อๆเด้โคกก็ได้
อันนี้มันบ่สากว่าได้หมวกนะเหรอ
โคก
คนมาถือนั่นไปเปลี่ยนหมวกเนาะ
ว้ายมันอยู่ใกล้อะ
ท่วงบ่ มาไป
หอมแท้น้ำปลาแดกนี่
น้ำปลาแดกเขา น้ำปลาแดกคุณสีน้ำปลาแดกคุณแม่บุญล้ำเป็นจั่ง
มึงบอกแล้วมาเคลียร์ให้บ่อีหมด
อันใด
ยายหมอน
บ่เห็นมันจอยเกี่ยวมื้อไหร่หัวจะเกี่ยวแล้วว่ะอือฮึ
มึงบอกเรา
อืม
บัดยามเรากอก
ไปตาตาตาก
บัดยามเรากอกบ่ได้ไปซอยแล้วอีดมือไปหาหมอ
แต่มันยากๆเอามาซอยเนาะ
บ่มึงดู
แล้วแล้วมัน
คือจั่งส่งอันนี้แต่ว่าคือส่งหลีกน้ำ
นั่งที่
ว้ายมันนางตามตัวสิข่อยนางจังไดเดี๋ยวนี้เหรออันนี้ก็บ่ใส่ตู้หยอกตู้เย็นไว้ดิอันนี้โอ้ยหมดบ่เอา
มันแตะเสียงขวดโครกโลด หยังเอาตำใส่น้ำบ่ลืม
ตัวตัว ปีปีมันบ่เข้ากันแล้ว
แช่งแช่งแช่งอืมเอาเขาเจ้าซะเหรอ
อืมอื้อขนมเส้นเนาะไปใส่ตู้เย็นอยู่นะบัดนี้เด้อ
ดองแดง
เอากลมอยู่หั่น.